ชื่อหนึ่งค่ะ อยู่โกสัมพีค่ะ กำแพงเพชรค่ะ ก็คือตั้งใจมาที่นี่เพราะว่าดูในเพจ คือทะเลหมอกคือว้าวมาก
ว้าวมากเลยนะ
จึ้งมากเลยค่ะเพราะว่าบางทีไปที่อื่นเนี่ยก็ไม่เจอทะเลหมอกแบบนี้
อ่า
แต่ที่นี่ของจริงค่ะ
ของจริง
ของจริง เพราะว่าทะเลหมอกสวยมาก เป็นแผ่นเลย
แล้ว รู้ได้ไงมาเที่ยวเนี่ย
ก็คือรู้จักเพจค่ะ รู้จักเพจของท่องเที่ยวอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยตามมาดูว่าสมจริงอย่างที่เขารีวิวไว้ไหม
ปกตินี่เคยมาที่อำเภอพบพระไหม
เคยมาแต่ไม่เคยมาถึงที่นี่ค่ะ เพราะว่าเคยมาแค่ข้างล่างตัวอำเภอค่ะ ไปเที่ยวแถวร้านกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ โลชาเตยวันเนี้ยค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวน้ำตก พาเจริญเนี่ยค่ะ แต่ยังไม่เคยขึ้นมาถึงนี่
แล้ว มีความรู้สึกไงมาเห็นหมอกแบบเนี้ย
สวยมากค่ะ สวยจริง ๆ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่าสมดังคำเล่าลือจริง ๆ ค่ะ
เหมือนสวรรค์บนดิน
ใช่ค่ะเหมือนสวรรค์บนดินเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับ อยู่บนปุยเมฆ ค่ะ ปุยเมฆนี่เป็นแผ่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อศักดิ์นะครับ อยู่บ้านป่าหวายนะครับ ผมจะขึ้นมาดูทะเลหมอกทุกเช้าเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ก็เลยมีทะเลหมอกที่สวยๆนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มาก็เชิญเข้ามาเที่ยวได้นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็ขึ้นมาพักบนนี้ แล้วส่วนหนึ่งก็คือขึ้นมาเที่ยว แล้วก็ บางส่วนก็มากางเต็นท์มาทำกิจกรรมกันครับขอบคุณครับ
แล้ว ทะเลหมอกนี่มาช่วงเวลาอะไรที่เหมาะสมครับเนี่ย
ถ้าไม่มีฝน ก็จะขึ้นช่วง ดึกๆประมาณเที่ยงคืนถึง9 โมงเช้าครับ แต่ถ้ามีฝนก็จะมีทะเลหมอกตั้งแต่ตอนเย็นประมาณ6 โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตี 5ก็เห็นแล้วนะ
ใช่ครับตี 5ขึ้นมาก็จะเห็นทะเลหมอกเลยครับ
แล้วคนนักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะไหม
ก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับ
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว
ครับผมเริ่มแล้วครับ
มันได้แค่อ๋อถ่ายรูปใช่ไหมไอ้หมาใหม่เนี่ย ที่ได้ของ เชื่อไหมไม่ค่อยอยาก จะได้เป็นแบบ ทหารเกณฑ์รุ่นปลดอ่ะ
ไปทำอะไรกันเนี่ยก่อนแอบไปกินกันใช่ไหม
เหนื่อยดิ ผมไม่เคยอยู่เขาไม่เคยแบบนี้หนักกว่าเราต่อไปหนักกว่าเราไม่ใช่เรา นอนไม่ได้นอน อันนี้เสียงสวรรค์นะเนี่ยเสียงนรกละ มันนั่งลงไปได้เนาะ ถ้าลื่นปุ๊บ ไม่ใช่ปากไม่แดงทำไมแรงไม่มีไง
เก็บของนะ นครเก็บเลยนะไม่นอนด้วย ดูหน้าด้วย มันโดนอะไรได้ผมขอข้างหน้า ได้ยังไม่แห้ง
แม่หยิบ แล้วเดี๋ยวเราล้อดิ
ตรงไอ้นี่ไอ้วะ อ้าวเท่อะ
ใหญ่กว่า โอ้ยเล็กกว่า
ไหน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 
กว่าเยอะ
คนเบ่งพลัง เบ่งเห็นเลยเขาอ่ะ
ฟ้ามันจะมืดลูก ของแม่มันด้วยลูก
เฮ้ยหัวกูทำไมเป็นงี้
ตัวที่ใครเออ ใส่หน้าเขาเยอะ ใส่ตาให้เขาเหรอ
ยอมรับมาที่ดีว่าเมื่อคืนเป็นเรื่อง
เออที่จะน้อย เออ